สวัสดีครับ วันนี้จะมา cast นะครับ การไอ เรียกว่าอะไร ใช้กดปุ่มหนึ่งครั้งนะครับ ยิงธนูหรือยิงของนะครับ หกสิบสี่ อันนะครับ ใช้ได้กับ Disperser เท่านั้นนะครับ เออ นั่นแหละ มานะครับ นี่ครับ ของที่ต้องเตรียมนะครับ อันนี้ถ้าเป็นเล่นใน game mode นะครับ ต้องมีที่ขุดกับ เอ่อ ที่ขุด เอ่อ จอบกับ เอ่อ พวกไว้ก่อนนะครับ Dispenser หินหรือดินก็ได้ Redstone repeater ใช้เยอะมากครับ หกสิบสี่ อัน ชุดหนึ่งกับ สิบสาม อันนะครับ นี่ครับ มันใช้ได้เฉพาะ หนึ่งจุด สี่ เฮ้ย หนึ่งจุดห้า ขึ้นนะครับ หรือตอนนี้ผมใช้ สิบสาม ดับเบิลยู ศูนย์ สอง บี อยู่นะครับ Redstone นะครับ เอ่อ Button นะครับ ใช้อัน button อันไหนก็ได้นะครับ นะครับแป๊บนึง นี่ครับ วางจุดที่ผมเซตไว้แล้วนะครับ ปะ อ่า อย่างนี้นะครับ วาง Redstone comparator นะครับ วางไว้ วาง stone นะครับ แป๊บนึงนะ ถูกปะแป๊บนึง เออ ถูกแล้ว ถูกแล้วครับ เออ ถูกแล้ว วางไว้นะครับ ปึ๊บ แล้วก็วาง เออ stone ไว้นะครับ สาม เว้นไว้หนึ่งบล็อก อย่างละหนึ่งบล็อก เป็นอย่างนี้นะครับ วางไว้ทั้งหมด สิบหก แถวครับ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สาม สี่ สิบห้า สิบหก นะครับ เวน เอ้ย แป๊บนึงครับ โอเค ไม่ ไม่จะได้ไม่โดนเกี่ยวกับ เอ่อ วงจรเรานะครับ เอาออกไปให้หมดครับ ทั้งหมด สามแถวนะครับ โอเคครับ โอเค มันต้องใช้พื้นที่มากนะครับ ในการทำครับ งั้นผมจะเอาวางก่อนแปะ อืม อืม อ่า ปุ่มไว้ ตรงไหนดี ปุ่มไว้ อ่า ตรงนี้แล้วกัน ตรงดินนะครับ ตรงดินมันดีครับ ใช้เป็นหินนะครับ จะได้ดึงออกง่ายครับ โอเค แป๊บนึงครับ ลืมอีก เออ นะครับ โอเค ต่อวงจรนะครับ อย่างแรก ต่อมาเลย ง่ายๆ เฮ้ย ต่อผิด แนะนำนะครับ ฝั่ง